สวัสดีครับ สวัสดี FC พาเพลิน official นะครับ ผู้ติดตาม YouTube 34,000 คนนะครับ มื้อนี้บรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศการปฐมนิเทศทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้อง หลายครับพี่น้องครับผม อันนี้พ่อกับคุณยชนีสถานนะครับ
ห่วย คือวางสั่นบัด
แม่นบ่
บ่แม่นพระธาตุดินี่
ที่เขาอนุรักษ์ไว้ไป
อนุรักษ์ไว้ขึ้นเป็นแห่งชาติแล้ว
เป็นแห่งชาติแล้ว
จากแห่งชาติเป็นแห่งโลก
เออคักกว่าเก่าอีก
ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับในส่วนของกิจกรรมปฐมนิเทศนะครับขออนุญาตได้แจ้งนะครับในส่วนของ
นี่นะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับผม
ก่อนที่เราจะเข้าสู่
นี่นะครับ
กิจกรรมต่างๆเนาะนะครับเบื้องต้นนะครับ
พี่ปั๊ก
ก็จะได้แนะนำนะครับผม
พี่อันดา
สถานที่ต่างๆ
นางเอกสาว
นางเอกสาวอันดานะครับ
อันดาพงษ์โกยซีนะคะ
ผู้ บริหารนะครับท่านหัวหน้าวงนะครับผมแล้วก็ศิลปิน
เออป้าอันดาปีเหงา
นะครับรวมถึงหัวหน้า
ลุงสายฟ้าคงโกยเซ็ก
นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะได้เรียนเชิญ
พี่น้อง
ทาง
แดนเซอร์นะครับผม
คณะผู้บริหารนะครับได้พูดคุยนะครับอธิบายนะครับในเรื่องของ
อันนี้พี่ก้อยนะครับ
รวมถึง
เป็นคือส่งเจเนาะพนังเนาะมาใส่แว่นตาแว่น
ที่นี่นะครับก็จะได้ชี้แจงนะครับในเรื่องของแนวทางนะครับต่างๆที่เราควรที่สิปฏิบัติ
มีพิธีหยังนำเขาบ่มื้อนี้
มีค่ะ
มีอยู่บ่
ไหว้พระสวดมนต์ต้อนรับศิลปินเขา
นะครับ
สู่บ้านพัก
ก็จะได้แจ้ง
ซื้อเอ็มร้อยกัน
นะครับหลังจาก
ซื้อให้ไผกินเอง
ตรงนี้แล้วเราก็จะได้แยกย้ายกันซ้อมนะครับผม
เอกเตยเป็นบ่กินเด้เอ็มร้อยถ้าคุณอาจารย์นักดนตรีครับพี่น้องอาจารย์นักดนตรีนะแดนเซอร์มาไหนมาเบิร์ดพี่น้องครับแดนเซอร์ค่อยทยอยมานะพระเอกโซยีนนะคะพระเอกโซยีนพระเอกต้นตาล
ไม่ค่ะ
อันนี้นางเอกอ้อมใจนะครับ
ที่เราอะ
โอ้ยเบื่อคู่จิ้นคู่นี้จังเลย นั่งใกล้กันมากเลย
คู่จิ๋ม
นี่กับแฟนยังไม่ได้นั่งข้างกันเลย
แต่เราขาดก็กันเอา
คู่จริงเหรอคู่จริงเหรอ อันนี้คู่จริงก็ไม่เห็นนั่งข้างกันเลยเขานั่งหลังกัน มันจะ
เอา
เนาะแม่ป้าอันดาหัวเราะอ่ะป้าอันดาปี้เหงา
ไม่พูดดีกว่า เรามีพ่อน้องอาชิดะคนเดียวเลย
เฮ้ยพ่อน้องอาชิดะ
แรงเกินแรงเกินเนี่ยมาแล้ว
ไม่จะให้ปิดคลิปไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันสวยอยู่
ครับตอนนี้นะครับหัวหน้าก็มาแล้วนะครับเราก็จะเข้าสู่การปฐมนิเทศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ตอนนี้ขอจบ
คลิป
คลิปตอนนี้เลย